วันนี้ผมมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนขอหารืออยู่สามเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งนะครับผมได้รับการร้องเรียนจากนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา เนื่องจากเขื่อนกันตลิ่งที่เป็นแนวป้องกันตลิ่งที่บริเวณชุมชนบ้านละแอ บ้านบุกาปาละหมู่ที่ห้าหมู่ที่เจ็ดชำรุดเสียหาย ก็อยากประสานผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมโยธาธิการ กระทรวงมหาดไทยนะครับส่วนเรื่องที่สองผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเรื่องขอให้รื้อถอนอาคารเรียนหลังเก่าซึ่งชำรุดเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกหลานของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในโรงเรียนที่มาศึกษาอยู่เนื่องจากสภาพที่เห็นนะครับเสาค้ำยันของอาคารแตกเห็นเหล็กอยู่นะครับก็อยากฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการให้จัดสรรงบประมาณในการรื้อถอนและก็สร้างอาคารใหม่ทดแทนอาคารหลังเก่าให้กับโรงเรียนบ้านบุดีตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่วนเรื่องที่สามนะครับผมก็ได้รับการร้องเรียน จากเทศบาลตำบลบุดีปัญหาถนนเส้นทางสัญจรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบุดีสี่สายหลักได้แก่สายบ้านบุเส้งบ้านกระโปงดาระสายศูนย์เด็กเล็กถึงโรงเรียนบ้านบุดีและสายบ้านตึงงอถึงถึงกระโปงดาระเวลาจะเข้าหน้าฝนนะครับตอนนี้สภาพถนนพังเสียหายชำรุดก็อยากร้องเรียน ผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยให้จัดสรรงบประมาณดำเนินการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนขอขอฝากท่านประธานว่าหลายๆเรื่องที่ผมได้หารือวันนี้ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลแต่หลายเรื่องยังไม่มีความคืบหน้าก็อยากฝากท่านประธานได้กำชับหลังจากนี้ผมก็อยากฝากเอกสารถึงท่านด้วยเพื่อให้ประกอบรายละเอียดในการปรึกษาหารือครับขอบคุณครับ
เชิญท่านซูกาโนมะทาครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสุกโนมัทธาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ วันนี้ผมมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนขอหารืออยู่สามเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งนะครับผมได้รับการร้องเรียนจากนายอดุลสุโคตสายคะนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาเนื่องจากเขื่อนกันตลิ่งที่ เป็นแนวป้องกันตลิ่งที่บริเวณชุมชนบ้านละแอ บ้านบุกาปาละหมู่ที่ห้าหมู่ที่เจ็ดชำรุดเสียหายก็อยากร้อง ประสานผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมโยธาธิการ กระทรวงมหาดไทยนะครับส่วนเรื่องที่สองผมได้รับการร้องเรียนจาก ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่แปดตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลา เรื่องขอให้รื้อถอนโรงเรียนอาคารเรียนหลังเก่าซึ่งชำรุด เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกหลานของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในโรงเรียนที่มาศึกษาอยู่ เนื่องจากสภาพที่เห็นนะครับ เสาค้ำยันของอาคาร แตกเห็นเห็นเหล็กอยู่นะครับ ก็อยากฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการให้จัดสรรงบประมาณในการรื้อถอน และก็สร้างอาคารใหม่ทดแทนอาคารหลังเก่า ให้กับโรงเรียนบ้านบุดีตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ส่วนเรื่องที่สามนะครับ ผมก็ได้รับการร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบุดี เรื่องปัญหาถนน เส้นทางสัญจรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบุดีสี่สายหลัก ได้แก่สายบ้านบุเส้งบ้านกระโปงดาระสาย ศูนย์เด็กเล็ก ถึงโรงเรียนบ้านบุดีและสายบ้านตึงงอถึงถึงกระโปงดาระ เอ่อเวลา จะเข้าหน้าฝนนะครับตอนนี้สภาพถนนพังเสียหายชำรุดก็อยากร้องเรียน ผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยให้จัดสรรงบประมาณดำเนินการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ขอฝากท่านประธานว่าหลายๆเรื่องที่ผมได้หารือวันนี้ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลแต่หลายเรื่องก็ยังมียังไม่มีความคืบหน้าก็อยากฝากท่านประธานได้กำชับหลังจากนี้ผมก็อยากฝากเอกสารถึงท่านด้วยเพื่อให้ประกอบรายละเอียดในการปรึกษาหารือครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ